เราอยู่แล้วด้วยและนี่คือ Amorini Gems ทักทายกับบัดดี้อันและบัดดี้นุ่นด้วยนะจ๊ะ
เราอยู่แล้วด้วยและนี่คืออมริน Gems
สวัสดีครับ
เห็นไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณอันแล้วก็คุณนุ่นด้วยนะครับ
ใช่แล้วเป็นดูโอนะฮะ
เป็นดูโอดูใจใดๆต่าง
ครับผมเจอกันทุกวันอังคารเลยนะฮะเบิกบานใจ
ๆใช่
ค่ะ
กันนะฮะ
ครับอ่าวันนี้นะครับ เห็นบอกว่าเขาจะมากับความอลังการบนเรียวนิ้วของคุณสาวๆเล่นใหญ่
เออ วันนี้เล่นใหญ่เอาจริง
เล่นใหญ่ค่ะวันนี้วัน
มาก ใน
ครับผม
นี้จับให้คนใหญ่เลยนะคะจะบอกว่าอยากเกิดนะคะต้องเปิดวงนี้เลยค่ะ
โอ้โห
ว้า
ให้เถาวัลย์ไปพันอยู่บนนิ้วของคุณนะฮะ
ย แกมันดีมาก
จริง
ดีสุดๆ
อันนี้คือบอกเลยปังเวอร์ใส่แล้วเพื่อนมองทั้งงานอ่ะจริง
แกทำไมพี่นึกปังมากอ่ะไบอันตันต้องเข้าแล้วล่ะ
ฟัง
จริง เวอร์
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 เวอร์อ่ะเวอร์เวอร์เวอร์สุด
เรไร
เวอร์สุดๆ อันนี้มันมีแบบว่าเอ่อดีไซน์หรือที่มาที่ไปยังไงบ้างคะสำหรับชิ้นนี้ครับ
เออ อืม
อันนี้นะคะจริงๆแล้วดีไซน์เขาจะคล้ายๆใบมะกอกนะคะที่พันอยู่ตามเรือนนิ้วของเรานะคะจะบอกว่าเวลาเราใส่แล้วเนี่ย เราจะน้อยหน้ากว่าคนในงานไม่ได้นะคะเราจะต้องปังเท่านั้นค่ะถ้าเกิดใครอยากปังๆนะคะอยากเกิดที่สุดในงานนะคะแนะนำเป็นแหวนวงนี้เลยค่ะ
อืม
อื
อันนี้โทษทีอันนี้ไปใส่เครื่องต้มยำได้ไหมฮะ
ม ไม่ใช่นั้นใบมะกรูดไม่นั้นไม่ใช่ใบมะกอกไอ้
อันนี้มะกอกค่ะมะกอก
เฮ้ยขอบคุณมาก
มะกอกค่ะ
ค่ะมะกอก
มากอก
เออนั้นมันใบมะกรูด
เออ เออขอบคุณมากเลย
ฉันว่าแล้วแกต้องมามุกนี้อ่าเดี๋ยวอยากจะให้คุณสาวๆเนี่ยอ่าอยากอยากให้คุณนุ่นคุณอันช่วยถอดให้ดูหน่อยได้ไหมฮะว่า
โอเค ครับผม เออเออ
ลักษณะแหวนเนี่ยมันอยู่ยังไงอ่ะเราเราสงสัยมากเลยอ่ะด้วยความที่มันอลังการเบอร์นี้
ได้เลยค่ะ
อ่า
ตัวนี้จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่าจะเป็นคล้ายๆกับ
อ่
อ๋อ
ที่ใส่นิ้วสองวงนะคะก็คือจริงๆเนี่ยเป็นวงเดียวแต่พอสวมเข้าไปเนี่ยให้แบบลักษณะเหมือนกับเราใส่สองวงเลยค่ะ
า
อื
อืม
มน้ำหนักเพชรรวมกันนี่แบบเยอะไหมฮะ
วงนี้นะคะน้ำหนักเพชรรวมกันนะคะเกือบสามกะรัตเลยค่ะ
อ
จุกๆไป
อืมื
ม
เลย
อ่ะอลังการสุดๆนะครับ
ครับ
ก็ใครอยากจะมีเถาวัลย์ใบมะกอกสุดเก๋แบบนี้นะฮะร้อยอยู่บนข้อมือของคุณ
อือฮึ
นะฮะอันนี้แบบจริงๆแล้วอ่าแฟชั่นแบบนี้เนี่ยอย่างแบรนด์ที่เป็น High Jewelry เองระดับโลกเขาก็มีเหมือนกันนะ
ใช
เอ่ อมีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ก็ตอบโจทย์เลยนะครับถึงแม้ว่าเราอยากอาจจะวันนี้ยังไม่ได้มีแบบเออในส่วนของงูมาร้อยเนาะเราก็เอาเป็นเถาวัลย์มะกอกไปก่อน
ครับ
ใช่ไหมสาวๆใช่ไหม
เฮ้ยมันดูดีนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ เรายังไม่มีงูเราก็จะเป็นในส่วนของแบบพืชใบเขียวไปก่อนใบไม้มะกอกก่อน
เออ
ใช่ค่ะใบเขียวแบบ
เล่นไฟเหมือนกัน
เออ
พรีเมียมนิดนึง
ใบเขียวแต่พี่ใบเขียวแต่ไม่น้อยหน้าใครนะจ๊ะ
เออ
ใช่
เอ
แล้วเอาจริงว่า
ค่ะเรามาแบบ
อ
ช่วง
สวยๆแบบพรีเมียม
เออปลายปีแบบเนี้ยเทศกาลการไปเป็นอันนี้งานแต่งเป็นแขกในงานแต่ง
อืม ใช่
ใช
นี่บอกเลยอันนี้บอก
่ค่ะ
อันนี้เกิดเกิดและเจิดสุดๆนะฮะเปิด
เออเกิดแน่นอน จริง
ดอก
ราคามาหน่อยดีกว่าอลังการแบบนี้ราคาแพงไหมฮะ
ได้ค่ะสำหรับแหวนวงพิเศษวงนี้นะคะ ถ้าใครอยากเปิดนะคะ ก็ต้องเปิดมาเลยนะคะ วงนี้ราคาเต็มอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับชาวชาวเก้าสิบสี่ ใครที่กำลังจะออกงานเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็อยากเด่นไม่น้อยหน้าไปกว่าคนอื่นนะคะ ก็รับไปเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสามร้อย บาท ลดไปเกือบ แปดหมื่น ค่ะ
อ่าลดไปต้องบอกว่าลดไปเกือบแสนเลยนะตั้ม
เฮ้ย เกือบแสน
เอ
ใช
นะจากสามแสนก่ว่าเหลือแสนสี่
อ สองจากสองหนึ่งเก้าเหลือสี่หนึ่งสี่สอง
เออ
หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสามร้อยบาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ลดไปเบิ่มเบิ่มอลังการ
เท่านั้น
ใช่เท่านั้นต้องบอกว่าคุณผู้ฟังที่ฟังเราอยู่เนี่ยเขาเริ่มมีความเจิดอ่ามีความเจิดจรัสอยู่แล้ว
เออ จริง ครับ อืม
อยากเกิดต้องเปิดวงนี้เลยคุณผู้ฟัง
จริง
เออแต่ว่าสามารถที่จะสวมใส่แล้วก็ใช้งาน
ครับผม
ในส่วนของชีวิตประจำวันได้ปกติใช่ไหมฮะอันนี้
ใช่ค่ะนุ่นก็ยังใส่อยู่นะคะ ใช้ในใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเลยค่ะ จะ
อ่
อ่
เกี่ยวหู
า
า
หรือว่าจะใส่แมสนะคะ
เออ
ก็ไม่มีปัญหาค่ะ ใส่ได้ค่ะ
ในส่วนของการในส่วนของการตอบไลน์นี่ยังใช้ได้ไหมฮะ
จังหวะเมื่อกี้
อ่าใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวลองจะตอบให้ดูนะคะอ่า
อ่า ได้ตอบไลน์ได้เธอ
เออ ใช่
เออเพราะฉะนั้นหมดกังวลหมดกังวลได้เลยว่าใช้ชีวิตปกติได้
ดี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  ชอบจังหวะเกี่ยวหูเมื่อกี้มาก
ใช่ค่ะ
เออถูกต้องสุดๆอ่ะเวอร์ขนาดนี้ต้องจัดแล้วล่ะคุณผู้ฟังราคาเพียง
ครับผม
หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสามร้อย บาทเท่านั้น
มีชิ้นเดียวเท่านั้นเลยคุณผู้ฟังราคาพิเศษแบบนี้
อ่าใช่เลย
ออมเพชรได้ไหมฮะ
ออมเพชรได้ไหมครับ
ออมได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะเอ่อออมเดือนนี้นะคะ
อืม
ก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ ลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อมรินี่ใจป่านะคะ ออกให้อีก ห้าร้อย บาทเหมือนเดิมค่ะ
อื
ว้าวเก๋สุดๆเลยนะครับใครอยากมองหาอ
ม
c เซสซอรี่แบบอลังการ
ครับ
นะครับก็สามารถที่จะไปให้ buddy ที่ Amorini Gems เขาช่วยดูแลได้
อืม
เรื่องของความอลังที่นี่เขาจัดเต็มอยู่แล้วเนาะเออ
ใช่แล้วนะครับเพราะที่นี่คือที่ที่เพชรและมิตรภาพคือเรื่องเดียวกันนะจ๊ะ
ให้สาวๆฝากร้าน Amorini Gems หน่อยดีกว่าครับติดต่อช่องทางไหนยังไงแล้วร้านเปิดปิดกี่โมงบ้างครับสาวๆ
ได้เลยค่ะ ร้านนะคะก็จะเปิดนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงนะคะ จนถึง หกโมงเย็นนะคะ ก็คือเปิดบริการทุกวันเลยนะคะ ปิดบริการวันเดียวก็คือวันอาทิตย์ค่ะ แล้วก็
อืม
อืม
ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็เป็น Facebook นะคะ Amorini Gems หาดใหญ่นะคะ หรือว่า แอด ไลน์ แอด แอด Amorini Gems นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากเดินทางมาลองสินค้าหน้าร้านนะคะ ก็มาได้เลยนะที่เอ่อวงเวียนเล็กนะคะ เซเว่นศรีนครนะคะ
อ่าหาไม่ยากเลยเจอแน่นอน
อืม
Amorini Gems
ครับผมเดี๋ยวก่อนจากกันไปขอช็อตเกี่ยวหูอีกรอบได้ไหมฮะ
เกี่ยวหูให้ดูสัก
ได้ ค่ะ
โอ้โหโอ้โหเอาจริง
อลังการสุดๆอลังการสุดๆใครอยากจะเป็นเจ้าของน้องใบมะกอกอันนี้นะครับให้มัน
แพ้ละแพ้มาก เออ ครับผม
ใช่
ไปเถาวัลย์เกี่ยวบนนิ้วคุณอย่างเงี้ยเออ
ครับผมบอกว่าเป็นแหวนใบมะกอกนะถ้าไม่บอกใบมะกรูดไม่อันนั้นไม่ใช่นะ
ใช่ อันนั้นต้มยำจ้ะ
ครับผม รู้เลยฟังจากไหน
อ่ะโอเควันนี้ขอบคุณสองสาวมากเลยเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
เออ ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคุยกันแบบ
สนานกันแล้วก็ไปรับความพิเศษกันได้เลยนะฮะสำหรับวงนี้ครับหนึ่งแสนกับสี่หมื่น
สี่หมื่นสองพันสามร้อย บาทเท่านั้น
ถูกต้องเลยที่ Amorini Gems นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปฟังเพลงกันก่อนนะจ๊ะ
อ่ะได้เลยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังข่าวกันครับ ชวนคลับ
Upside.